เอานะคะ สวัสดีค่ะช่างเต้า
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทางช่องมด channel เนาะมดมัด channel แล้วก็เศรษฐีน้ำโชค
เศรษฐีบ้านนอก
แล้วก็ โอ้ยเศรษฐีบ้านนอกนะครับแล้วก็ช่างเต่าน้ำโชคเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ามื้อนี้ก็มาปล่อยสูตรอีกแล้วนะครับ ถือว่างวดเมื่อกี้ก็ให้เด่นเด่นรางศูนย์กับหกเนาะ
ค่ะ
ก็ยังว่าเข้าตัววิ่ง แต่จับคู่ก็หลุดเนาะครับเนาะคือว่าสูตรสูตรนี้สูตรใหม่ เพราะว่าสูตรเก่าน่ะเดินมายี่สิบงวดแล้ววันนี้มันมาหลุดก็เลยเอาสูตรใหม่มาเอางวดนี้เลขวิ่งก็ยังเข้าอีกนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาให้ แต่ว่างวดนี้บอกเลยว่าเจ้ามือมีหนาวแน่นอนงวดนี้เพราะว่าคิดว่าตัวเลขตัวนี้เด็ดอยู่งวดนี้เนาะเดี๋ยวที่เป็นตัวใดที่เขียนให้เมือง
ท่านผู้ชมจำได้บ่อันช่างเต้าเพิ่นยกกระดาษอยู่
อืม
นี่เด้อครับอันนี้เลขกันงวดผมงวดที่แล้วครับหนึ่งสี่เจ็ดต่อเนาะ
งวดที่แล้วเขาสามตัวเนาะ
เขาสามโตเนาะ
เขาสามตัวเลย
ว่า
เออมันว่าย้อนหลังให้
ย้อนหลังเลยแต่ว่างวดนี้คิดว่าสิเป๊ะเลย
เออ
เพิ่นให้สี่เจ็ดหนึ่งงวดนั้น
สี่เจ็ดหนึ่งนั่นละมันก็ถือเขา
เออ
งวด
สามตัว
งวดที่แล้วสี่เจ็ดหนึ่ง
สามตัวโต๊ด
อืม
แต่ว่ามันบ่ออกสี่หนึ่งหนึ่ง
บ่เออ
แม่นบ่
แม่น
แมนมันออก
แม่นงวดนั้น
อ่า
สี่หนึ่งหนึ่ง
ออกสี่หนึ่งหนึ่งบัดนี้งวดต่อมามันจะมาออกสี่เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
งวดต่อมามันออก สี่หนึ่งเจ็ดเนาะ
อืม
ตีดาบสร้างเตาหลายทวน
ตีได้ หลายงวดแล้ว
พอดีเลยงวดเบิดเงินจังออก
เอาแต่ว่าเริ่มเริ่มมางวดแรกนี่ก็ถือว่าเลขวิ่งก็ยังเข้าอยู่
ค่ะเพราะว่าเป็นสูตรใหม่เนาะ
เอาเดี๋ยวเฮา แมนเดี๋ยวเฮามาเมืองงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมีนาเนาะ
ค่ะ
เอาโลโก้ก่อนวันที่หนึ่งมีคอเนาะหกหกบน แต่ว่างวดนี้เจ้ามือมีหนาวแท้ละงวดนี้
มันเป็นยังอากาศหนาว
ว่าหนาวนี้มันสิเข้าหน้าร้อนแล้ว แต่ว่าสูตร
นอนห้องแอร์บ่ห่มผ้า
สูตรนี้นี่เด็ดแท้
เด็ดที่เก่าแล้วครับสั่งเต่านี่สูตรเด็ด
เอาบนไปก่อนสองตัวเด้
ทุกงวด
วิ่งบ่วิ่งแปดกับเจ็ด
เด็กเด่น เด่น
โอ้ตัวเด่น
ตัวเด่นแปดกับเจ็ด
เอาตามสถิตินี่ครับตั้งแต่ปีใหม่มานี่ปีหกหกเริ่มต้นขึ้นมานี่สถิติเป็นยังไงครับผม
ว่าอันนี้สูตรไหมเพราะว่าสูตรที่เดินมายี่สิบงวดนั่นมันหลุดไปงวดหนึ่งก็เลยเอาสูตรใหม่มาก็ถือว่าเลขวิ่งยังเข่า
โอ้อันนี้สูตรใหม่ ครับ
ยังเข่าเพราะว่ายิ่งศูนย์กับหกลางมันยังเข่าเลขศูนย์เนาะสูตรลางแต่งวดนี้ก็ที่ว่าเก่งเลยงวดนี้มั่นใจงวดนี้แห้งเลยเดี๋ยวจับคู่กันเนาะอันนี้ตัวเด่นมันเอาสูตรเต็มไปเลยเด้อนี่เด้อ
อันนี้สูตรเต็มนะครับผม
ให้ เอฟ ซี ไปเมืองก่อน พิจารณาเอาคำมักตัวใดจังไปจัดไปได้เลย สูตรเต็มบนเนาะนี่เนาะ
งวดนี้สิมาแข่งสังคมบ่ครับนี่
บ่มันคนละสำนักกันแล้วครับ
ว่า
ตัวเลขอาจจะชนกันก็เป็นไปได้
ว่าตัวเลขของมันช่างเต้านี่ไหมงวดนี้สิเอาดังก็สร้างคมเลยเนาะครับนี่
ก็มันก็แล้วแต่สูตรคำนวณไผสูตรคำนวณมันเนาะครับเนาะ แต่เราก็เฮ็ดมาได้ส่ำนี้
ครับ
ถ้ามักนำก็จั่งค่อยจัดเด้อ เอฟ ซี ถ้ายังบ่มักก็ผ่านไปเลย เพราะตัวเลขถ้าบ่ถูกใจเนาะ อันนี้ให้สูตรเต็มไป อันนี้สูตรบนนะครับ วันนี้สูตรล่างเด้อบัดนี้ สูตรล่าง เอาบัดนี้ แต่ว่าสูตรล่างนี่เด่นทั้งสองตัวเลย วิ่งสองตัวนี้ได้เงินแน่นอน
หกกับสามนี่
หกกับสามสูตรล่าง
ครับ
เป็นหยังตัดบ่ได้เลยมาหกกับสามนี่เลือกตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้คือมาแห้งนำกันทั้งคู่
มามาสูสีกันเลย
อืม
แต่ว่าผู้ใดมักตัวใดก็ถ้ามีตัวเด่นมาจับใส่นี่ก็ มีลุ้นมีลุ้นกว่านี้มีลุ้นเลย
ค่ะ
เอาเดี๋ยวสิจับคู่บัดนี้ เอาวันนี้เราเดี๋ยวเราสิมา เน้นให้เลยบ่ มื้อเดียวโค้งสุดท้าย
เน้นโลด
เน้นโลด
เน้นให้ เอฟ ซี เลยเนาะ
เพราะว่าลางเที่ย เอฟ ซี เขามาจั่งซี้โค้งสุดท้ายหาบ่เจอว่าเห็นเลขเน้นอีกแม่น
หาบ่พอแม่นบ่ เอาเดี๋ยวสิตัดเลยให้ตัดให้เลยบัดนี้ เอาเน้นๆไปเลย บน เอาล็อกไปแล้วออกบ่ได้ดอกตัวนี้ จังได๋ก็เข้า ลอง นี่ เจ็ดหนึ่งมันเป็นออกไปแล้วเนาะ
หนึ่งเจ็ดมันออก
เออมันออกหนึ่งเจ็ด อ้าวลองสองตัว แต่ว่าตัวเด่นตัวนี้เลย
เด่นเม็ดเดียว ลองสองคู่
เด่นเม็ดเดียว ส่วนล่างนี่ ตัวนี้
สามสอง
อืม ตัวรอง
หกสี่ สามสี่นะครับ
เอา เดี๋ยวสิจัดสามตัวให้นำ สามตัวบน
จักหาง
เอาสองชุด
สองหาง ห้าแปดสามศูนย์แปดสาม
เอา สองตัวนี้ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มีลุ้น เอา เอฟ ซี มึงกันเด้อบัดนี้
เอาตั้งตั้งตั้งขึ้น
นี่เด้นี่
อืม
ตั้งขึ้นเลยช่างเต่าถือเลย
ถือเลยครับ
เอา
ค่ะ
ผม
เอาถือไว้เอาให้
อ๋อ
เอฟ ซี มึงเต็มเต็ม ถ้าหาได้เฝ้าหาตัวเลขในนี่ล่ะ งวดนี้
ครับผม แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะครับตัวเลขของช่างเต้านะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับบอกไว้แล้วนะครับเตือนเจ้ามือไว้แล้วงวดนี้มีหนาวนะครับ
มีหนาวแน่นอนงวดนี้
คันบ่อยากหนาว อย่ารับเด็ดขาดเลขสามตัวตรงสองชุดนี่
โอ้ เขาบ่อยากหนาวตกห่มผ้าหนาๆ
<laughs> ครับผม เอามักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งนะครับเน้นนะครับผมบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับแปดสามบนนะครับลองก็แปดหนึ่งกับเจ็ดสองนะครับ
<laughs>
ล่างนะครับผมเน้นที่สามสองลองที่หกสี่กับสามสี่นะครับมักกะตามบ่มักกะผ่านไปก่อนตัวเลขทุกตัวนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม อ๋อ
ผิดถูกจะว่ากันเด้อ
ครับ
กับเป็นแนวทางมาแบ่งปันเนาะ
อืมอันนี้สูตรใหม่
สูตรใหม่
เป็นสูตรใหม่นะครับผมของช่างเต้านะครับ ตัวเลข
แต่ว่าเลขวิ่งนี่แน่นอนอยู่เด้
ครับ
เลขวิ่งนี่ ตัวเด่นมากนี่เป๊ะเลยเด้ แต่ว่าจับคู่นี่จับคู่นี่สิแม่นบ่แม่นก็เหมือนกันวันนี้
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ แม่น
อืม
งวดที่แล้วยังมาเนาะ
เมื่อที่แล้วก็เข้าศูนย์อยู่
เลขวิ่ง เข้าศูนย์
เออเน้นล่างให้
เฮาไปมักกัน ศูนย์เจ็ดเนาะศูนย์เจ็ดกับหกเจ็ดเนาะบ่ถึงแปดศูนย์เลย
เออไปมาศูนย์เจ็ด
ถ้าถึงนี่ก็หนาวคือกันล่ะเจ้ามืองวดที่แล้ว
อายะ งวดก่อนนี่คันคันคันไปซื้อสี่เจ็ดหนึ่งอีกงวดก่อนนี่นำอีกนี่อายะ
ว้ายได้แล้วเนาะ
อายะบอกเลย
เลขมันย้อนเขาน้ำก้นตลอดเนาะ
ยายเตียวว่าโอ้ พ่อเต้าโทรหาพ่อเต้าโทรหาพ่อเต้าว่าซั่นโทรเลยโทรเลยนี่ว่าดิเพิ่นคิดว่าผัวเพิ่นถือเลขนะ
เพิ่นเพิ่นเห็นคลิปเด้ เพิ่นได้อันผู้ไออันสักเต่าเดขึ้นมานี่
เออ
เลขขึ้นมาเป็น
เด้เร็วว่าสี่หนึ่ง
เออ
สี่เจ็ดหนึ่ง
อืมอ๋อเพิ่นดีใจคนละ
สี่เจ็ดหนึ่ง
เพิ่นเพิ่นไปเบิ่งคลิปเก่า
งวด
บ่คลิปใหม่นี่ล่ะ
คลิป
เออนั่น
คลิปของ
ไหม
ล่ะ
ว่า
คลิปใหม่แต่ว่าเอาเลขตัวเก่าให้เบิ่ง
ย้อน
เออ
อ๋อ
อืมคลิปใหม่แต่ว่าเอาเลขตัวเก่าให้เบิ่ง
โทรหาพ่อเต้าโดดดงดงอยู่เลขออกว่าซั่นมาโทรหาพ่อเต้าโทรหาพ่อเต้าเนาะ
บอกว่าบ่ถือจ้อย
บ่ได้ซื้อนะครับผม
คนละงวดเด้
อ่าค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้น้องมนต์แล้วก็ทีมงานขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆไปนำกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เศรษฐีเพิ่น
เออให้เศรษฐีเบิ่งใกล้ๆให้ เอฟซีท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆสิได้ทวน
เศรษฐีนั่น ตามช่องเศรษฐี
เอาเปิดคลิป
ให้
เศรษฐีบ้านนอกนี่เด้
เปิดแล้ว
ครับ
อเอฟซี เด้อ
เปิดอยู่เส
เศรษฐี
เปิดตั้งแต่
บ้านนอก
อืมมอง
ที่แรกแล้ว
Channel ครับผม
ไง
มาทวนให้แล้วนะครับเนาะ
อ่าสรุป
ไอเธอไปเอาไหน
อันนี้ก็มาสรุปมาทวนให้เลย
เอายัง
เลขสร้างเต้าหนึ่งมีนาหกหกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมาตัดของนี้พอ
บนก็ ให้ว่าแปดกับเจ็ดนะครับ
ว่านมาหาก็ขอ
เด่นแปดกับเจ็ดถ้าสองตัวก็ แปดเก้า แปดสามแปดสองแปดหนึ่ง
ล้วนเลขก็ตาม
เจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนะครับ ข้างบนนะครับ
เขาเขา
สองตัวบนนะครับ สามตัวบนนะครับให้มาสองคู่นะครับสองหางนะครับ ห้าแปดสาม ศูนย์แปดสาม สำหรับสามตัวนะครับ ของเลขสร้างเต้า สอง ตัวล่างนะครับสองตัวล่างก็ให้เด่นมาเด่นหกกับสามนะครับผม ก็ให้มาหกสองหกสี่หกศูนย์ ตัวสร้างเต้าเพิ่นมักเพิ่นวงกลมมาให้นี่ ก็ สามสองนะครับสามสองสามสี่สามศูนย์นะครับ ก็มีตัวร่องแน่ก็หกสี่สามสี่นะครับ ว่าสร้างเต้าเพิ่นวงกลมไว้ก็ ตัวเพิ่นมักนะครับผม ข้างบนกับแปดสามนะครับ ข้างล่างกับสามสองครับผม ก็เบิ่งไว้เพราะเป็นแนวทางนะครับมักกะซื้อบ่มักกะผ่านไปนะครับผม ตามศรัทธาตาม ข้อหวยนะครับ แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนบ่คือกันนะครับ
อืมจบ
ก็หาจับจองไว้นะครับผมเดี๋ยวอ่านก่อนเนอะ
อันอันแน่นอนล่ะเด้คิดว่า
เพราะว่าสร้างเต้างวดนี้มั่นใจแห้งมั่นใจคักๆเลย งวดที่แล้วก็ ให้กระตรงอยู่ครับก็ถือว่าได้อยู่ ให้ศูนย์ให้วิ่งศูนย์แต่ งบมันหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมก็บ่กล้าวิ่งเนาะครับก็เลยไปซื้อเป็นสองตัวสามตัวก็เลย มันออกมาศูนย์นี่ก็พากันได้แต่เสียดายนะครับผม ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
สำหรับที่นี่
ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะหาจับจองหาซื้อนะครับขอให้โชคให้หมานนำกันนะครับ วันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ตอนนี้เศรษฐีก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยนำกันนะครับผมสวัสดีครับ